ยามมื้อเช้ามานั่งเว้าคุยกันเนาะกับพ่อใหญ่ณรงค์เรื่องบ้านๆเรื่องเกษตรนะครับเฮ็ดพออยู่พอกินนะครับบ่เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนเฮ็ดงานเกษตรครับพี่น้องเฮ็ดอีเหล่นคือสิมีเฮ็ดอีหลีบัดทุกข์ซ้ำมันแม่นคือคำเพิ่นว่าผมเคยลงทุนไปแล้วเนาะตามกระแสเนาะปลูกกระท่อมปลูกกัญชาโอ้ยมันบ่แม่นพืชทางเฮาเนาะกัญชาเนี่ยมันก็พอใหญ่อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่มีหม้องขายปลูกกระท่อมมันก็ตายมันบ่แม่นพืชทางเฮาครับฮ้อนแน่เนี่ยโอ้ยเสร็จบักกองดองเบิดหดน้ำไว้ก็บ่ยั้งว่าซั่นเถาะมื้อนี้อากาศกับบรรยากาศดีครับพี่น้องอุณหภูมิอยู่ที่22องศาของวันที่8พฤศจิกายน2567ครับเว้าอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าล่ะพ่อใหญ่ณรงค์เมื่อวานก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหัวเบิ่งสวนไปนะครับเฮ็ดไปตามมีตามเกิดครับบ่ต้องลงทุนทุ่มทุนมันเฮาปลูกประเภทพืชกินได้ทุกชนิดเนาะพืชล้มลุกพืชยืนต้นพืชพวกผลไม้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่นี่บ่ได้ปลูกดอกเพราะว่ามันเกิดก่อนมันเกิดมาโดนแล้วหม่องผมอยู่นี่มันก็เป็นป่าอยู่เนาะตั้งแต่กี้หกกว่านี้จักว่าต้นอิหยังนะครับต้นผักกระโศกกาเศษต้นผักกระโดกกระเดาต้นบักโกกบักกอกต้นสำโศกสำสามื้อนี้ครับเป็นต้นไม้ใหญ่บัดนี้ถ้าต้นไม้ใหญ่หลายๆนี่เฮาก็มาปลูกพืชประเภทล้มลุกพวกเคี้ยพวกบักอึบักแตงบักหยังนี่มันก็บ่ใหญ่เด้ก็เลยล้มมันลงให้เหลือแต่ต้นบักม่วงต้นยางต้นไม้เนื้อแข็งที่เอาไว้เป็นร่มแล้วก็ปลูกต้นกล้วยนะครับสำคัญเนี่ยปลูกต้นกล้วยครับเพราะว่ากล้วยนี่มันใหญ่เร็วมันก็ให้ใบเขียวชอุ่มดีแต่สิ่งสำคัญคือเฮาต้องมีน้ำครับพี่น้องถ้าเป็นโคกเป็นหนองหรือเป็นหม่องใดก็แล้วแต่ล่ะมันก็ต้องมีน้ำเฮาต้องใส่น้ำเพราะว่าพืชมันกินน้ำส่วนปุ๋ยก็บ่ยากครับสภาพดินเฮามันบ่ได้เสื่อมโทรมมันมีใบบงใบไม้ของเก่าที่หล่นลงมาทับถมกันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยเสริมเฮาก็มีพวกปุ๋ยขี้กอกขี้ไก่หมู่นี่แหละที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับ ไปเทไปใส่มัน นะใส่ต้นบักพริกใส่ต้นผักอีหยังต่างๆหมู่นี่ นะมันก็ลดต้นทุนของเฮาลงได้ ผมสิบ่พยายามสร้าง ที่เป็นวัตถุข้างนอกจังพวกคอนกรีต จังพวกหินพวกหยังต่างๆนี่ ที่มันมาทำลายสภาพดินครับ ที่คงดินไว้ พอพืชล้มลุกนี่เนาะ มันออกหมากออกผลมาแล้วมันก็ตายเด้พี่น้อง มันก็บ่ใหญ่ต่อเด้ เฮาก็ต้องได้รื้อ คือแต่ละปีมันได้ เปลี่ยนแปลงอยู่บ่เซาปรับภูมิทัศน์อยู่บ่เซา บางทีต้นนั้นตายต้นนี้ล้มจังต้นบักฮุ่งนี่ ช่วงนี้มันก็ยืนต้นได้อยู่ แต่ว่าพอช่วงหน้าฝนเข้ามาเนี่ยดินมันเละ ลมมาจะน้อยนึงเนี่ยครับ พัดล้มระเนระนาดไป ต้นกล้วยนี่คือกันจะต้องปลูกหม่องสิเนินๆนะครับ เฮ็ดไปตามกระเยิมของเจ้าของครับบ่ต้องไปทุ่มไปเฮ็ด ให้มันเสียเงินเสียทองมากมายครับ เรียกว่าเฮ็ดให้พออยู่พอกินตามกำลังของเจ้าของว่าซั่นเถาะเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาเองครับ แล้วมันก็เฮาได้เก็บได้กินครับ เรื่องรายได้รายดีมาแต่ไสบัดนี้อยู่สวนเนี่ยถ้าเจ้าปลูกอยู่ปลูกกิน เจ้าสิเอาเงินอีหยังใช้ครับ ผมบอกว่าแต่ละมื้อนี่ใช้เงินน้อยที่สุด สูงสุดนี่บ่เกิน100 บาท100 บาทเนี่ยก็ซื้อได้โดนได้จังซื้ออาหารไก่ซื้อหัวอาหารเนี่ย ถุงละ20 บาทนะครับ แล้วก็ ผลหมากรากไม้ที่มันใหญ่ขึ้นมาบ่ว่าหน่อมงหน่อไม้ที่เฮาเก็บ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดนี่หยังไว้เนี่ยเฮาก็ได้ขายเด้ บักอื้อบักแตงบักฟักบักแฟง กล้วยอ้อยซอยปีเฮาก็ได้ขายเพราะเฮามีรายได้ นะครับบางมื้อนี่ บ่ได้ใช้ฮอดเงินจักบาทครับพี่น้อง บ่ได้ใช้ฮอดเงินจักบาท เพราะเฮาบ่ได้พึ่งพาอาศัยเงินเป็นหลัก ก็เนื้อมันในมันน่ะกินมันนั่นล่ะ แต่ว่าสิให้หวังร่ำหวังรวยนี่ รวยบ่บ่รวยครับแต่ว่าก็พออยู่พอกินพอมีความสุข ไปตาม ธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาติ มันก็ให้เฮาอยู่ดีมีสุขเด้จั่งต้นไม้เนี่ย ยามมื้อเว็นมันก็ปล่อยออกซิเจนออกมาแม่นบ่เฮานอนเว็นก็สูดอากาศออกซิเจน ก็เฮ็ดให้เนื้อหนังมังสาเฮา รู้สึกว่าสดชื่นยามเฮานอนพักผ่อนก็นอนหลับลึก ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย วิตามินดีก็มาจากแสงแดดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ยาก็มาจากพวกอาหารเฮานี่ล่ะที่มันปลอดสารพิษนี่ล่ะ ที่เฮาอยู่เฮากินซุมื้อนี่ นะครับเรียกว่า ธรรมชาติมันสิบำบัดเฮา เพราะว่ามนุษย์เนี่ยก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเด้ บ่แม่นเป็นผู้วิเศษอิหยังเด้ เห็นบ่หมูหมากาไก่ ถ้ามันได้อยู่กับดิน หรือสัตว์ต่างๆเนี่ยครับ ถ้ามันได้อยู่กับดินกับพืชกับธรรมชาติเนี่ย มันสิแข็งแรง มันสิอุดมสมบูรณ์ เนื้อไก่ก็บ่เป็นไขเป็นมันเด้ เนื้อไก่บ้านนะครับ เป็นเส้นกินแซ่บอีกต่างหาก นี่แหละครับ คือธรรมชาติมันเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินมีความสุขครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดคือพ่อใหญ่ณรงค์ก็เฮ็ดเอาครับ แต่ว่าบ่ได้เป็นแบบอย่างหรือตัวอย่างผู้ใดดอก บ่ได้เฮ็ดแบบให้มันสวยมันงาม ให้มันโก้หรู บ่ได้เอาสิ่งแปลกปลอมที่เป็นเคมีหรือเป็นหินเป็นดิน เป็นอิฐเป็นเหล็กเป็นขางอะ เอามาไว้ในพื้นที่ครับ ก็อันที่ใช้แหน่ก็พวกเฮ็ดกระท่อม เฮ็ดหม่องที่อยู่อาศัย หม่องพักผ่อน เท่านั้นล่ะ ไอ้ที่เป็นเหล็ก แต่ว่าถ้าปูเป็นถนนคอนกรีต เฮ็ดเป็นโครงสร้างเหล็กขึ้นมาให้ต้นไม้ได้เป็นพุ่มเป็นหยัง คือเขาจัดสวนจัดสรรนั่น ผมก็บ่เฮ็ดครับ เพราะว่าปกติธรรมชาติมันบ่มักสิ่งหมู่นี้อยู่แล้วครับ พวกเคียไม้ถ้ามันได้เกาะต้นไม้ พวกพืชเคียอิหยังต่างๆอะครับ ถ้ามันได้เกาะต้นไม้เนี่ย ฮากมันก็สิหยั่งลึกลงไป แม่นบ่ล่ะ ยามฝนตกลงมา มันก็สิดูดซับอาหารจากไม้ที่มันดูดซับน้ำไว้อยู่นี่ มันก็เฮ็ดให้เจริญเติบโตเร็วครับ ผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย อยู่แบบพออยู่พอกิน มีความสุขตามอัตภาพ ก็อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่แหละครับ มื้อนี้ทักทายปราศรัยกันเพียงส่ำนี้เนาะ พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ